เมื่อนึกถึงบัตรเติมเงินเกม ซื้อเกมแท้ ราคาถูกทั้ง Steam Overwatch Battle.net เติมเงิน PlayStation และซื้อ ID แท้ Minecraft ราคาสุดคุ้ม ซื้อง่ายได้โค้ดทันที เปิดบริการ 24 ชั่วโมงที่ ggkeystore.com
ลาก่อน Dota 2 สวัสดีครับ วิเคราะห์ replay ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นของคุณบีด321 นะครับ แล้วก็ ฮีโร่ Crystal Maiden นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเราจะเห็นอะไรกันบ้างนะ การปักวอร์ดช่วงต้นเกมนะ ผมแนะนำให้ปักเป็นวอร์ดที่อยู่ใกล้ๆเลนนะ อย่างเช่นอันเนี้ยดี มันเห็นฝั่งตรงข้ามเวลาเขาอยู่ที่เลนกลางอ่ะ อันเนี้ยดี แต่ว่าอันเนี้ย 5 นาทีเนี่ยของวอร์ดอันเนี้ยอาจจะไม่เห็นฮีโร่สักตัวเลยก็ได้นะ เพราะอะไร เพราะว่า คือหนึ่งมันอยู่กลางทางอ่ะ ซึ่ง 5 นาทีแรกส่วนใหญ่ฮีโร่จะยังไม่เปลี่ยนเลนกันเยอะยกเว้น support แล้ว support ของฝั่งตรงข้ามมาดันเป็นลิกกิ ซึ่งถ้าคุณปักวาดเหลืองตรงเนี้ยแล้วไม่มีวาดฟ้าด้วยอ่ะ มันก็จะไม่เห็นลิกกิตรงนี้อยู่แล้ว พอนึกภาพออกไหม มันเลยทำให้วอร์ดตรงนั้นอ่ะ จะเป็นวอร์ดที่ไม่ค่อยคุ้มนะ อันนี้ครับคุณบีดอัพ skill Frostbite level 1เนี่ย มันทำให้ เหมือนการที่ Frostbite เนี่ย มันโดน nerf ให้ใช้ mana เยอะขึ้นแบบมากๆเลยอะทำให้เลเวล1เนี่ยกดใช้ที่ mana มันหายไปครึ่งหลอด พอเห็นเนาะ มันก็เลยไม่ได้กดเลยเห็นไหมครับ แล้ว มันก็เลยคุมเลนไม่ค่อยได้นะตอนนี้นะ skill ของ Crystal Maiden level 1ผมแนะนำนะลองอัพเป็น Nova ดูเลเวล1ผมว่ามันช่วยได้เยอะนะ อย่าง ในเกมเนี่ยเวล1ถ้ามี Nova เนี่ยสามารถกดโดน2ตัวแล้วก็ไล่ตีได้อีกสักคนละ2ทีอะไรอย่างเงี้ย Nova เป็น skill level 1ที่ค่อนข้างดีเลย เพราะว่ามันใช้ mana น้อยกว่า Frostbite เยอะมากใน patch นี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมัน slow นานนะ มัน slow 4.5 วิตั้งแต่เลเวลแรกเลยนะ ก็คือทำให้เหมือนกับวิ่งไล่ตีได้ แล้วถ้ามีเพื่อนอีกคนนึงมา gank อ่ะ คือได้ kill โอกาสได้ kill เยอะนะ เพราะว่าเขาวิ่งช้าลงอ่ะนาน อันนี้ดีนะครับใช้ Frostbite ในการช่วยฟาร์ม creep ป่านะ โอ้แต่ว่าอย่าลืม <laughs> อัดให้ตายด้วยนะ เนี่ยเมื่อกี้ตีไม่ตายนะเลือดเหลืออยู่170เนี่ย คือเวลาเข้าป่าใช้ Frostbite ฟาร์มเนี่ยคือมันต้องยืนอัดนานนิดนึงให้ลดไปวันครึ่งหลอด โอ้โหแล้วโดนลิกิมาแย่งเงินด้วยนะ ลิกินี่ได้เงินฟรีไป60เลยนะ อันนี้ต้องระวังนะครับ ต้องระวัง ก็แค่อย่าลืมที่จะ อัด creep ให้ตายนะ แล้วก็มาดูช็อตนี้นะครับ ช็อตนี้ที่ PA เลือดน้อยแล้วกำลังวิ่งหนีอ่ะหน้าที่ของ Maiden คือตามเท่าที่ตามได้แต่คอยซ้อน PA ไว้เป็นหลักนะ แต่เนี่ยเหมือนกับคุณเดินมาปักวอร์ดเนี่ยเหมือนพยายามจะหาลิเกีย ทีนี้มันลึกไปเห็นปะ แล้วด้วยความที่ Crystal Maiden เป็นฮีโร่ที่เดินช้ามาก คือ ช้าเกือบที่สุดในเกมแล้วตอนนี้นะ จริงๆวิ่งเข้าป่าก็ได้นะวิ่งมาหลบ warp ในป่าโอ้โห warp กลางแจ้งเลย คือจังหวะเมื่อกี้ครับมันพลาดตั้งแต่วิ่งตามไปพยายามจะไปปัก ward sentry ละแล้วทีเนี้ยโอเคพอเรารู้ตัวแล้วเราพลาดเราวิ่งหนีแบบเมื่อกี้ครับเวลาจะ warp กลับบ้านนะคือแนะนำให้เข้าซอกต้นไม้นิดนึงนะมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกว่าที่เขาจะตีเราได้คือเขาต้องเห็นตัวเราก่อนเขาต้องเดินมาใกล้เราเลยอะ แต่เมื่อกี้การที่ยืน warp ตรงเนี้ยโจงๆแบบเนี้ย มันทำให้เขาสามารถยืนอาจได้อย่างลิกกี้ blink มาช่วยทำ damage ได้เลยถ้าเมื่อกี้แค่หักมุมลงไปในต้นไม้ตรงนี้นิดนึงอะ ลิกกี้จะ blink มาไม่ได้นะจนกว่าจะมีฮีโร่ยังจนกว่าทัวร์หลอดจะเดินเข้ามาประชิดตัวเราลิกกี้ถึงจะ blink มาได้นะ ก็ตอนนี้วอร์ดตรงแม่น้ำเนี่ยหมดไปแล้วนะก็จะเห็นว่ามัน ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อย่างที่บอกจริงๆนะคือมันไม่เห็นฮีโร่เดินผ่านแถวนี้เลยนะ แล้วลิกกี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เดินไปไหนด้วยเขาอยู่ที่เลนตลอดเลยเพราะฉะนั้นการปักวอร์ดในเลนอ่ะเนี่ยอันเนี้ยจะมีประโยชน์มากกว่านะ วอร์ดตอนเลเวลแรกอะมาปักตรงนี้ก็ได้นะเพราะว่าจะเห็นตำแหน่งของฮีโร่ offlane ของ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตลอดเวลาถ้าเป็นฝั่ง Dire เนี่ยก็ปักตรงนี้ เราก็จะรู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยเขาแอบดูดเวลอยู่เมื่อไหร่เขาหลบ เข้าบ้านไปแล้วหรือเมื่อไหร่ที่ตัว offlane อาจจะเดินไปเลนกลางอะไรเงี้ย มันก็จะเห็นได้จากวอร์ด ตรงเนี้ยนะ ลิชนะครับมาปักวอร์ดไว้ลึกมากเลยนะครับ อันนี้ warp ดีกว่าเมื่อกี้นะเพราะว่า warp หลบในต้นไม้แต่ว่าบราซิกเนี่ยเขาเดินมา skill พอดีนะ ก็ช่วงนี้นะครับจะเห็นแบบหลายครั้งเลยที่แบบเหมือนกับ มายืนรอในเลนหรือเดินวนไปวนมาในป่าแต่ว่าไม่ได้ creep เลยนะ ช่วงกลางๆเนี่ยช่วงที่มันเริ่มที่ฮีโร่เริ่มเดินไปเดินมามากขึ้นเนี่ย มันเป็นช่วงหนึ่งที่ทำให้ support เนี่ยสามารถ ฟาร์มได้นะเป็นช่วงหนึ่งอะ คือเราเป็น support ก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องหาโอกาสฟาร์มเหมือนกันนะไม่งั้นถ้าเราจนมากๆเนี่ยมันจะมีผลในช่วงท้ายเกมนะคือ ไอเทมเรามันจะไม่มีไอเทมเอาตัวรอดเลยอะแล้วจะโดนอัดแบบ 2-3 ทีตายอย่างเงี้ย
Dire's top tower is under attack.
โอ้วิ่งเข้าป่าสวยนะครับเนี่ยวิ่งหลบป่าแบบนี้แหละ โอ้แล้วก็ ulti ใช้ได้เลยนะเนี่ย ulti แบบดีมากเลยจริง ulti ไปตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะวิ่งหลบป่าเข้ามาปุ๊บกด ulti ไปเลยนะ เมื่อกี้คือกด ulti ตอนที่เลือดเขาเหลือนิดนึง โอ้โหนี่ใกล้ไปนะครับโอ้โหไม่น่ารอด เดินเข้ามาสลึกเลยจริงๆยืนอยู่ตรงแถวๆนี้ก็ได้นะเมื่อกี้ลิชเขาอยู่นี้ใช่ปะแต่เมื่อกี้คุณเดินเข้ามาแบบเหมือนแทบจะประชิดเขาแล้วอะ แล้วด้วยที่เขาปล่อย Chain Frost มาตายคู่เลย ต้องระวังนะครับเวลาเล่น support บางๆอย่าง Maiden เนี่ยคือเวลาสู้เนี่ยอยู่ไกลๆไว้ดีที่สุดนะคือไม่มีความจำเป็นต้องเดินเข้าไปใกล้เขาขนาดนั้นนะ
Death's bounty.
โอเคมาดูจังหวะนี้นะครับ skill ได้ค่อนข้างดีนะแข็งสวยแล้วก็โอ้โห ulti งามมาก
Phantom strikes down into the deep.
จังหวะการกด skill ของ Crystal Maiden เนี่ยก็ไม่ได้ยากอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้กดแหละคือ ถ้ามีฮีโร่ที่ไล่อัดเพื่อนเราอยู่อ่ะนั่นเป็นเป้าหมายที่ดีที่สุดเวลาเราล็อกนะแล้วก็ฮีโร่ที่เพื่อนเราไล่ฆ่าอยู่ก็เหมือนกัน skill ล็อกของ Maiden เนี่ยต้องคำนึงไว้อันนึงคือมันจะทำให้ฮีโร่ที่โดนล็อกเนี่ยตีไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายเวลาล็อกเนี่ย ที่ดีกว่าคือเป็นฮีโร่ที่เน้นตีมากกว่าฮีโร่ที่เน้นกด skill เพราะว่า ฮีโร่ที่กด skill เนี่ยเขากด skill ได้ปกตินะ สมมุติว่าคุณล็อก Lich อย่างเงี้ย เขาสามารถกด skill ได้ปกติแต่ถ้าคุณล็อกแบบ Bloodseeker หรือ Juggernaut เนี่ยเขาจะตีไม่ได้ แล้วก็จังหวะนี้นะเป็นเรื่องของการเข้าใจการทำงานของ skill นิดหน่อยนะครับ skill เนี่ยของ Elder Titan อ่ะมันจะทำให้ฮีโร่หลับ sleep เห็นไหม คืออะไรคือเขาจะยืนนิ่งๆเงี้ยจนกว่าเขาจะโดน damage จากฮีโร่ที่ไปตีเขานะ แล้ว sleep เนี่ยคือมันนานมากนะมัน5วิอ่ะ คือคุณสามารถรอให้ PA ที่กำลังวิ่งมาอยู่ไกลๆเนี่ย กับ Elder Titan เนี่ยเดินเข้ามาได้นะแล้วค่อยตีเขาไม่งั้นเขาจะตื่นเลยแต่เนี่ย เข้าใจว่าอาจจะไม่รู้นะครับหรืออาจจะเพิ่งเคยเล่นกับ Elder Titan อย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือเหมือนบอกไว้เป็น แนวทางนะเพราะว่าจะมีหลายๆอย่างแหละที่ skill แต่ละ skill มันทำงานต่างกันแล้วเนี่ยเวลาเราไปตีเนี่ยเขาตื่น แล้วพอเขาตื่นเนี่ยเราก็ต้องรีบล็อกต่อเห็นปะคือจริงๆเมื่อกี้เรารอทั้ง PA ทั้ง Elder Titan วิ่งเข้ามาใกล้กว่านี้ก่อนแล้วค่อยล็อกก็ได้นะ เพราะเขาหลับอยู่ใช่ปะ แล้วทีเนี้ยพอ Maiden รีบเดินไปล็อกจริงๆตำแหน่งคุณหลุดเพราะว่าคุณไปปลุกเขานั่นแหละ แล้วดูนะเกิดอะไรขึ้น นะครับมิกกี้บินเข้ามาเพิร์กตายเลยแล้ว PA เนี่ยที่พยายามเข้าไปเอา Bloodseeker อะ คือพอนึกภาพออกปะเขาพยายามเข้าไปเอาเพราะว่าเราล็อกอะ เขาก็ตายไปด้วยนะ อันนี้เป็นเหมือนกับช็อตหนึ่งที่อาจจะดูไม่ใช่ ช็อตใหญ่มากแต่ว่ามันส่งผลเยอะมากเพราะว่า คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบเกมมันไม่ได้ห่างมากไง แล้วเวลาตายแบบเสียเปรียบโดยเฉพาะ carry ตายแบบเนี้ย มันทำให้โมเมนตัมอ่ะไปทางฝั่งตรงข้ามเยอะมากเลยนะ จังหวะนี้ครับจังหวะนี้แปลกใจอย่างหนึ่งว่าทำไมเหมือนกับไม่เดินเข้าไปใกล้กว่านี้แล้วกดล็อกนะ เนี่ย Frostbite level เต็มแต่ว่าพอ Crystal Nova level 1เนี่ย Tumor Lord เขาเลยวิ่งออกไปได้เลยนะ ถ้าเกิดมันเป็นจังหวะลุมอ่ะจังหวะแบบเมื่อกี้ทีมเขามี3คนลุมโทหล่อ1คนแบบเมื่อกี้ครับวิ่งเข้าไปใกล้ได้นะ <laughs> วิ่งเข้าไปใกล้ได้กว่านี้อ่ะแล้วก็กด Frostbite ล็อกเขาไว้3วิซึ่งจะดีกว่า Crystal Nova ซึ่งพอช่วงแบบกลางเกมเลเวล10ขึ้นไปอ่ะ Crystal Nova เลเวล1มัน slow แค่ 20% ซึ่ง ฮีโร่ที่ เขามี Phase Boots มีทั้งเซียงยา
They're trying to bring down Radiant's top tower.
ฉายทัวหล่อเนี่ย คือโดน slow 20% มันไม่รู้สึกแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ เดินเข้าไปล็อกได้นะช็อตเมื่อกี้นะ
Dire's middle tower is under pressure. For the twins. Dire's middle tower on the ground is
ก็คือจังหวะเนี้ยไม่แน่ใจว่าคิดอะไรอยู่นะแต่ว่าทิมเบอร์ซอร์เนี่ยเข้ามายืนอัดกับโรชานเฉยเลยนะ คือทิมเบอร์ซอร์เนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่อัดโรชานเร็วนะ ก็ไม่แนะนำนะถ้าอัดแล้วโรชานไม่ตายเร็วๆเนี่ย แล้วเหมือนไม่มีการปักวอร์ดดู vision ไม่มีการปัก sentry คือเอาโรชานแต่ไม่ปัก sentry นะทีมมันตรงข้ามมิลิกินะอันตรายมากเลยนะครับ มี dart 4อันแต่ไม่ได้กดนะครับในโอ้โหพอกดปุ๊บช้าไปแล้ว แล้วก็ mana หมดนะครับ <laughs> เหมือนเดินเข้ามาจะกด ulti แต่ mana หมดอันเมื่อกี้สรุปนะคือประเด็นแรกคือเรื่องเวลาเอาโรชานทุกครั้งอ่ะคือ มันต้องมี damage สักหน่อยอ่ะอาจจะเรียก PA มาเร็วกว่านี้แล้วก็ต้องปัก sentry ward หน้าโรชานเสมอนะ คือเขาไม่มีลิกิยังต้องปักเลยอ่ะ แต่เมื่อกี้เขามีลิกิด้วยยิ่งต้องปักใหญ่เลย
Radiant's middle tower is under attack.
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นใน fight เมื่อกี้คือเรื่อง mana นะ
What's this?
ulti ของ Crystal Maiden เนี่ยเป็น
Dire fortified their structures?
skill ที่ใช้ mana เยอะมากแล้ว เลเวล 12 เนี่ยส่วนใหญ่
Dire's bottom tower is under attack.
Maiden เนี่ยจะ mana ก็ประมาณนั่นแหละ 700-800 ซึ่ง ulti เนี่ยใช้ mana ถึง 400 คือ
Dire's bottom tower won't last long.
ผมไม่แนะนำให้อัพ ulti เลเวล2จนกว่าคุณจะได้ไอเทมแบบบวก INT เยอะๆมาสักอันหนึ่งอ่ะอย่างเช่น Force Staff อะไรเงี้ยนะ
Dire's bottom tower couldn't withstand the tide.
โอ้นี่โดนลิกิเพิร์กแล้วครับเดินมาลึกไปนะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบเนี่ยครับ
Bottom tower is under attack.
คือช็อตเนี้ยบัตซี กำลังเกิดใช่ปะ บัตซีกำลังเกิดอ่ะคุณยืนอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยคุณก็แข็งได้แล้วนะแต่คุณเดินเหมือนจะมาดักหน้าเขาอ่ะ อันนี้ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น พูดถึงเรื่อง ulti ต่อนะคือ ulti Maiden เนี่ยใช้ mana 400 ดังนั้นผมถึงแนะนำให้ ทิ้งไว้ที่เลเวล1ก่อนจนกว่าที่จะได้ไอเทมบวก INT นะ ไม่งั้นเนี่ยตอนเนี้ย ulti 400 อันนี้155อันนี้140บวกกันเป็นเท่าไหร่เนี่ย700นึกออกปะ คือเท่ากับ mana ต้องเต็มหลอดเลยถึงจะกดได้3 skill แล้วต่อให้กด3 skill เนี่ยก็กด Frostbite ซ้ำไม่ได้แล้วหรือถ้า mana ไม่เต็ม อย่างตรง
Radiant's middle tower has been denied.
fight โรชานเมื่อกี้ ถ้า mana ไม่เต็มก็คือกดได้แค่2อันนะแล้ว ulti ก็แป๊กนะ แล้วก็เกมเนี่ยครับ อันนึงเลยคือคุณบีดไม่ค่อยฟาร์มนะ ตั้งแต่ประมาณนาทีที่ 20 เป็นต้นไปเนี่ย คือไม่ค่อยฟาร์มเลย คือเมเดนเป็น support ที่ฟาร์ม creep ได้ค่อนข้างดีนะ คือมีทั้ง skill 1 skill 2 มันช่วยฟาร์มได้ทั้งคู่เลย เวลาเงินห่างกันแบบเนี้ยที่ผมพูดไปช่วงต้นนะครับ มันจะทำให้ ช่วงท้ายเกมคือคุณจะแทบทำอะไรไม่ได้เลยครับ โอ้อันนี้ดีนะมาฟาร์มเริ่มมาฟาร์ม creep นะ แต่ว่าฟาร์ม creep กลุ่มใหญ่ไปหรือเปล่า <laughs> ยังไงครับจังหวะนี้โอ้โหแข็งสวยครับ เนี่ยครับ root ก่อนแบบนี้แหละ เหมือนจังหวะที่ฆ่าทวารอดตอนที่ชายอ่ะจำได้ไหมอันนั้นน่ะคุณไม่รู้แต่คุณดันไปรอกดโนวานี่แหละเวลาถ้ามีเพื่อนรุมอยู่เยอะๆก็เดินเข้าไป root ง่ายๆนะครับ แล้วก็จังหวะสู้ตอนนี้นะครับ เดินเข้ามาแล้วก็ นี่เนี่ยเดินหลบๆทิ้งระยะแบบนี้ดีเลย แล้วก็ root บัสซีแล้วก็โอ้ ulti สวยนะครับ โอ้ ulti ทีเดียว mana หมดเลย ใช้ได้แค่2 skill อันนี้แหละคือที่ผมพูดเรื่อง ulti ไปนะคือจริงๆแล้ว 18 ก็เหมือนกันหลักการเดียวกัน ยังไม่ต้องอัพเลเวล3ก็ได้นะ ทิ้งไปเลเวล2ก่อนไม่งั้น
Dire's middle tower is under attack.
ตอนนี้ ก็ ใช้ mana พอดี 900 เลยนะในการกด 3 skill นะเห็นไหม
Radiant better raise a defense for their bottom.
ถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัวหายตัว เยอะๆครับมีลิก
Dire's middle tower is under pressure.
กิ มีบาซิกที่ออก Shadow Blade อย่างเงี้ย เวลาปัก Observer Ward แบบเนี้ยแนะนำให้ปัก Sentry คู่ไว้ด้วยนะ นะครับ Observer Ward แบบเนี้ย Sentry คู่ไว้ด้วยจะดีกว่า
Dire's top tower is under attack.
Gem อะผมไม่แนะนำนะ ถ้าเป็นทีมที่เสียเปรียบอะ Gem of Two Sight อะครับ เพราะว่าเกมนี้เห็นออก gem มา2ครั้งอะนะ ทำไมถึงไม่แนะนำเพราะว่าเวลาคุณออก gem อะ มันก็จะเห็นตัว wind walk รอบๆคุณนึกออกปะซึ่งบางทีมันสายเกินไปลองเทียบกับ Sentry Ward Sentry Ward เนี่ยเราถ้าเราปักดีเราก็จะเห็นเขามาก่อนหน้านั้นแหละเห็นเขาตั้งแต่ไกลๆอะแต่ถ้า gem เนี่ยกว่าเราจะเห็นเขาอะสมมุติ เราถือ gem ใช่ปะ กว่าเราจะเห็นลิกกี้อะลิกกี้ blink เข้ามาข้างหลังเราได้แล้วนะพอ get พอนึกภาพไหมเพราะฉะนั้น gem เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทีมที่ได้เปรียบอยู่ซื้อ เพราะว่ามันจะเหมือนกับ เอาหลังๆจริงๆเอามาไถวอร์ดอะแล้วก็เอามาไล่ฆ่าจังหวะสู้คือไล่ฆ่าพวกตัวหายตัวได้ แต่ทีเนี้ยถ้าเราอยากจะกันเหมือนไม่ให้เขาเข้ามาก่อนอะอันนี้ gem ไม่ตอบโจทย์ตรงนั้น เพราะว่า มันจะเห็นก็ต่อเมื่อ เขาเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยนะ โอเคมาดู fight นี้นะครับ จังหวะนี้วิ่งมาแข่งแล้วก็วิ่งถอยออกไปนะดีมากเลยนะ เนี่ยวิ่งถอยออกมาไกลๆดีมากเลย
Killing spree!
แต่ว่าจังหวะนี้วิ่งตามไปลึกไปนะโอ้โหเหมือนตามมันจะมาช่วยอาทัวหลอจริง แค่ตีทีเดียวไม่ต้องไปช่วยตีก็ได้นะ แล้วก็โดน Chain Frost ชิงตาย
Double kill!
เมื่อกี้ครับเมเดนตายเพราะว่าพยายามจะไปช่วยตีทัวหลอดหนึ่งทีนะ ซึ่งจริงไม่จำเป็นนะเมื่อกี้ยืนรออยู่บนนี้ก็ได้นะ ยืนแบบทิ้งระยะรอ cooldown skill อยู่บนนี้แล้วปล่อยเพื่อนไล่ไปอะ โอเค มาดูช็อตนี้ ช็อตนี้เป็นช็อตแบบตัดสินเกมเลย แล้วก็จะเห็นภาพแล้วว่าทำไม ถึงเปรียบเทียบเรื่องของ gem กับวอร์ดเมื่อกี้นะ ดูนะ จังหวะเนี้ยนะ คือคุณฆ่าบลาซิกได้แต่บลาซิกมี Aegis ใช่ปะ แล้วคุณมี gem อยู่ใช่ปะ แต่ลองดูมุมมองของ โทวลอร์ด โทวลอร์ดเขากำลังวิ่งเข้ามาข้างหลังกับลิกิวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วโทวลอร์ดมี Shadow Blade ด้วย แล้วการที่คุณปัก ward observer ตรงเนี้ย แต่ไม่มี sentry อ่ะทำให้ไม่เห็นลิกินะ แต่จริงเห็นโทวลอร์ดแล้วแต่ไม่เห็นลิกินะ ที่กำลังวิ่งเข้ามาเนี่ย แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย อ่ะมาดูต่อ เนี่ย ตรงเนี้ยไม่เห็นละโทวลอร์ดก็หายตัวเข้ามา เห็นเขาอีกทีนึงคือเขาเข้าประชิดแล้วอ่ะ เนี่ยลิกิเนี่ย เห็นเขาอีกทีนึงคือเขาประชิดแล้ว แล้วก็เกิดอะไรขึ้นก็ตายครับ
Dominating! Unstoppable! Triple kill! Dominating!
ตายแถมเขาได้ gem ด้วยนะ ถ้าเมื่อกี้มี sentry ตรงนี้ไม่ถึงนะวลิกิเดินเข้ามาตรงนี้ใช่ปะถ้าเมื่อกี้มี sentry ตรงนี้ด้วยนะ มันจะเห็นทั้งคู่เลยที่กำลังวิ่งเข้ามาแล้วบางทีเหมือนทีมคุณอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนไปอย่างเช่นเฮ้ยถอยถอยถอยอย่างเงี้ย แล้วก็มาดูช็อตนี้นะครับ เป็นช็อตการพยายามครั้งสุดท้ายนะครับ เนี่ยดูตำแหน่งของเมเดนนะ มันลึกมากเลยเห็นไหมครับ คือ Invoker อยู่หลังของคุณอีก แล้วกลายเป็นว่าเหมือนตัวหลอดวิ่งมาอัดเมเดนตาย โอ้โห Chain Frost นี่อย่าง slow อ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็เป็นการสรุปได้ดีนะในเรื่องของการยืนตำแหน่งนะ คือจริงๆแล้วอะถ้าเกิดการที่จะเดินเข้าไป force buy เขาอะเป็นการลึกอะ แนะนำว่ายังไม่ต้องนะ แนะนำว่ายืนรอก่อน คือแปลว่ามันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่จังหวะที่ดีที่จะไปฆ่าเขาอะเพราะว่า ให้เดาเลยว่าถ้าการที่เราจะ force buy เขามันรู้สึกว่าลึกเกินไปอะ การที่เพื่อนเราจะตามเข้าไปฆ่าเขาอะก็ลึกไปเหมือนกัน ผลลัพธ์สุดท้ายจะตายคู่ โอเค ผมคิดว่าก็เป็นอันจบคลิปนี้นะ ประเด็นก็อย่างที่ผมสรุปไปแล้วนะหนึ่งเรื่องการ อะไรนะ <laughs> หนึ่งเรื่อง vision นะครับ การปักวอร์ดนะ อยากให้ปัก sentry ward คู่กับ observer 2ก็เรื่องของการ ตำแหน่งตัวนะ ยืนห่างๆเข้าไว้นะ 3 เรื่องของการฟาร์มให้เยอะกว่านี้นะ เน้นไอเทมเอาตัวรอด แล้วก็เรื่องการอัพ ulti แค่นั้นเองสำหรับเกมนี้นะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ คุณบีด321นะครับ แล้วก็รับรองว่าเกมหน้าเนี่ยจะสนุกแน่นอนนะ เพราะว่าเราจะเป็น Maiden ที่ฆ่าไม่ตายแล้วก็ ulti ทีนึงฝั่งตรงข้ามตายหมดนะถึงจะเป็น ulti ที่เลเวล ไม่ได้สูงเท่าไหร่ก็ตามนะ ulti level 1ก็แรงมากแล้วนะของ Maiden ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ดูมาจนถึง ตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่สนใจอยากได้วิเคราะห์ replay ที่ตัวเองเล่นแบบนี้นะ ก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ วันอังคารนะครับช่วงเช้าที่เพจ Facebook ลาก่อย Dota 2 นั่นเองนะก็เข้ามากันเยอะๆนะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อย Dota 2 ขอ
Radiant's middle tower is under attack.
ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Sinking, just like your ships.